สวัสดีครับคุณพิธาครับ
สวัสดีค่ะคุณพิธาคะ
สวัสดีคุณอมรัตน์คุณดนัยครับผมพิธาพูดสายครับ
ครับครับคุณพิธาเรียนถามนิดนึงสิครับเมื่อวาน
ค่ะ
เมื่อวานแปลกใจอยู่นิดหนึ่งเดินสายไปหาเสียงกันที่ลำพูนมีการชูนโยบาย
ครับผม ครับ
แปลงสปก.เป็นโฉนดซึ่งซึ่งซึ่งโครงความคิดหลักๆมันคล้ายๆกับนโยบายโฉนดทองคำที่พลังประชารัฐเขาเคยชูเมื่อต้นปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะมีความเหมือนหรือมีความต่างจากโฉนดทองคำของพ่อมดดำเมื่อครั้งนั้นอย่างไรบ้างครับอธิบายสักนิดสิครับ
เชิญค่ะ
ไม่เหมือนซะทีเดียวครับไม่เหมือนในเชิงภาพใหญ่แล้วก็ไม่เหมือนในเชิงภาพเล็กนะครับ
ครับ โอเค
ค่ะ
ที่บอกว่าไม่เหมือนในเชิงภาพใหญ่เนี่ยเราต้องการที่จะมีการเปลี่ยนสปก.ด้วยควบคู่ไปกับเครื่องมืออีก สองสาม เครื่องมือที่โฉนดคำไม่ได้พูดถึง
ครับ ครับ
อันนั้นก็คือธนาคารที่ดินครับ
ธนาคารที่ดิน
ธนาคารที่ดินกับสปก.เนี่ยจะเป็นอะไรที่ใช้คู่กันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อสปก.สมมติว่าเป็นโฉนดและต้องการจะขายภายในห้าปีเขาจะไม่สามารถขายให้คนอื่นได้ครับเขาต้องขายให้ธนาคารที่ดินเพื่อป้องกันการที่สปก.เนี่ยจะหลุดไปสู่
ครับ
มือของนายทุนอย่างที่กังวลกันอันนี้คือในภาพใหญ่
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นสปก.อย่างเดียวครับสปก.เป็นแค่หนึ่งในสี่เสาของนโยบายการกระจายที่ดินของพรรคก้าวไกลอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยไม่ใช่ว่าสปก.ทุกสปก.จะเปลี่ยนโฉนดได้นะครับมันเรามีล็อกอยู่ทั้งหมดเนี่ยห้าล็อกด้วยกันครับ
ครับ
ล็อกแรกก็คือว่าสปก.ต้องเป็นสปก.ที่ตรงปกตรงปกนะครับก็คือหมายความว่าคนที่เป็นเกษตรกรกับสปก.ที่ถือเนี่ยที่ถือเนี่ยชื่อต้องตรงกันถ้าไม่ตรงกันก็ต้องไปอีกกระบวนการหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ขนาดอันที่สองครับห้ามเกินห้าสิบไร่ อันที่สามก็คือวัตถุประสงค์ครับที่ผ่านมาต้องทำเกษตรจริงนะครับ
ครับ
อันที่สี่ก็คือห้าปีแรกนี่ยังขายไม่ได้ครับถ้าจะขายต้องขายเข้าธนาคารที่ดินอย่างเดียว
ครับ
อันที่ห้านะครับก็คือว่าต้องมีการตรวจสอบทรัพย์สินย้อนหลังครับว่า ไม่เกินสิบล้านบาทก่อนที่จะได้สปก.เป็นโฉนดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ครับว่ามันไม่ใช่ว่าโอเคเราเอาสปก.ให้เป็นโฉนดทองคำมาเริ่มกันที่สามจังหวัดภาคตะวันออก
อ๋อครับ ครับ
เพื่อที่จะปลดล็อกวัตถุประสงค์อย่างเดียว
ครับ
ถูกต้องเอ่อหลักคิดสำคัญสำคัญอันที่หนึ่งของนโยบายการกระจายที่ดินของพรรคก้าวไกลเนี่ยเพราะว่าตัวเลขที่มันน่าตกใจเนี่ยคือเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของคนไทยเนี่ยไม่มีที่ดินทำกิน
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วคนที่รวยที่สุดในประเทศนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเจ้าของที่ดิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินเอกชน
ครับ ครับ
อันที่สามก็คือรัฐบาลไทยเนี่ยมีที่ดินเยอะมากครับ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีประเทศไหนในในในโลกที่พัฒนาแล้วที่รัฐบาลจะต้องมีที่ดินเยอะขนาดนี้นะครับ
ครับ
พอพอหลักคิดแบบนี้มันน่าจะมีความคล้ายๆกันว่าเราต้องการที่จะลดความเหลื่อมล้ำของที่ดินแล้วก็การกระจายที่ดินจากฝั่งรัฐให้เป็นของเอกชน
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะไปคราวนี้ที่ดินของรัฐเนี่ยมีหลายประเภทนะครับมีทั้งสปก.
ครับ ครับ
มีทั้งนสลมีทั้งราชพัสดุมีทั้งที่ดินป่าสงวนมีทั้งที่ดินป่าอุทยาน
ครับ
อะไรที่เป็นระบบและและกระจายที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนได้ง่ายที่สุด
ครับ
ตรงกับเจตจำนงของสปก.เมื่อปี สองพั ห้าร้อยสิบแปด มากที่สุด
ครับ
ก็มาดูกันดูกันที่สปก.คำถามต่อมาก็คงอยากจะถามต่อว่าทำไมต้องสิบล้านไร่ใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ดินสปก.นี่ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบล้านไร่ครับ
อืม
ทั้งหมดสี่สิบล้านไร่โอเคครับ
แต่ว่าจาก ทั้งประเทศไทยที่ดินทั้งประเทศไทยเนี่ยสามร้อยยี่สิบล้านไร่อันนี้คือที่ดินของประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
จากสามร้อยยี่สิบล้านไร่เนี่ยเป็นสปก.ไปเนี่ยสี่สิบล้านไร่
ครับ
สี่สิบอืม
สปก.คือการเอาป่าสงวนเสื่อมโทรมเมื่อปีสองห้าหนึ่งแปดเป็นผลพวงของการต่อสู้ของนิสิตนักศึกษา
ครับ
เกษตรกรเมื่อสิบสี่ตุลาสองห้าหนึ่งหกนะครับ
ครับ
พอพอพอได้สี่สิบล้านไร่เนี่ยมันกระจายไปได้แค่สามสิบห้าล้านไร่ยังเหลืออีกห้าล้านไร่เนี่ยไม่ได้กระจาย
ครับ
แถมแถมแถมเลขาสปก.บอกผมที่สภา
ครับ
ว่าปัจจุบันนี้สปก.หลุดมือไปอยู่ในมือของนายทุนอาจจะเป็นเจ้าของสวนปาล์มอาจจะเป็นเจ้าของโรงงานอะไรก็แล้วแต่หลุดมือไปทั้งหมดเนี่ยมันสี่ล้านไร่แล้ว
ครับ
สี่ล้านไร่ไปแล้ว
เพราะฉะนั้นห้าล้านไร่ที่ยังไม่ได้กระจายกับสี่ล้านไร่ที่ผมมีความตั้งใจว่าเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่จะต้องทวงคืนจากนายทุนพวกนี้ออกกลับมาให้หมด
ครับ
รวมกันเนี่ยมันก็ประมาณเก้าล้านไร่สิบล้านไร่เ
อืม
อืม
พราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ถ้าเรากระจายออกไปได้สิบล้านไร่จากสามร้อยยี่สิบล้านไร่เนี่ยเราก็ลดที่ดินของรัฐบาลกลางสู่ประชาชนในการที่จะทำมาหากินในการที่จะสร้างความมั่นคงให้ชาติได้เนี่ยก็เป็นจำนวนเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีว่างั้นเถอะ
ครับ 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 โอเคครับครับ
ครับประมาณนี้ครับ
โอเคผมขอย้อนความนิดนึงนะฮะตัวเลขสิบล้านไร่หรือธงที่เราจะเคลื่อนนะครับสิบล้านไร่เนี่ยตัวเลขนี้ ที่มาของมันก็คือไปยึดคืนสปก.ที่หลุดไปอยู่ในมือของนายทุนล้วนๆหรือหรือหรือรวมถึงที่สปก.ของเกษตรกรที่เขาประสงค์จะเข้าโครงการประสงค์จะแปลงเป็นโฉนดด้วยครับ
อันนี้เนี่ยขับเคลื่อนเนี่ยต้องขับเคลื่อนสามสามระดับอันที่หนึ่งก็คือต้องทวงคืนสปก.ที่หลุดมือไปอยู่ในมือมือในทุนซะก่อนนะครับบางทีเนี่ยใช้ไป ยี่สิบสามสิบ ปีพอเราเจอปุ๊บก็ยังไม่ยอมคืนมีอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้นะครับภาคใต้สวน
ครับ ครับหนึ่งทวงคืนอ่า
ทวง
สวนปาล์ม
โอเค
คืน
ไม่เยอะหนึ่งต้องทวงคืนครับ
อ่า ครับ
สองก็คือจัดเพิ่ม จัดเพิ่มก็คือห้าล้านไร่ที่เป็นป่าเสื่อมโทรมและโอนเข้าสู่สปก.แล้วแต่ยังไม่ได้จัดที่ดินให้ประชาชนนะครับ
ครับ แต่ยังไม่ได้จัดสรรให้ใครเออ
อืม
เออ
แต่ยังไม่ได้จัดสรรให้ใครนะครับอันที่สามก็คือที่อันที่สามก็คือที่เป็นสปก.ที่อยู่ในมือของพี่น้องประชาชน
มีห้าล้านไร่อืม
ครับ
อยู่แล้ว คราวนี้สัดส่วนจะออกมาเท่าไหร่เนี่ยเราต้องมาดูกันในการที่เราทำอย่างนี้เมื่อเราสามารถที่จะเปลี่ยนจากสปก.เป็นโฉนดให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาตรงไปตรงมา
อืม อืม ครับ
ที่เขาทำมาหากินจริงๆเนี่ยเมื่อเขาเอากลับเข้ามาให้เราดูปุ๊บเนี่ยในขณะเดียวกันเมื่อขาวเข้ามาเราจะเห็นดำทันทีนะที่ที่ทนายคิดภาพออกไหมครับ
ครับ ครับ ครับครับ
มันเป็นการตรวจสอบไปทั้งระบบไปทั้งไปในตัวว่าสปก.ที่มันหลุดมือไปอยู่กับนายทุนตอนนี้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะทวงได้ขึ้นด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเจตจำนงที่ที่ผมคิดว่าถ้าคนที่ตามพรรคอดีตอนาคตใหม่กับก้าวไกลมาก็คงจะ
ครับ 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 โอเค
ไม่แปลกใจสักเท่าไหร่ถ้าจำได้ว่าตอนที่มีโฉนดทองคำผมก็มีกระดุมห้าเม็ดอะ
ครับ โอเคครับครับครับ
ตอนที่ อธิบายอภิปรายกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าที่ดินคือสิทธิมนุษย
จำได้จำได้จำได้
ค่ะ
ชนเม็ดแรก
อืม
ถ้าแก้ได้เนี่ยหนี้หนี้สินก็แก้ได้เพราะว่าสปก.ต่อไปนี้ก็พอกลายเป็นโฉนดสักห้าปีผ่านไปก็สามารถที่จะปึ้งแบงค์ได้เอาเงินออกมาหมุนได้สามารถทำธุรกิจอย่างอื่นได้ไม่ต้องล็อกเขาอยู่ในภาคการเกษตรอย่างเดียวถ้าเกิดเขาจะทำเป็นเกษตรท่องเที่ยวถ้าเกิดเขาจะทำอย่างอื่นก็น่าจะเป็นไปได้ประมาณนี้ครับพี่ครับ
อืมอืมอืม อืม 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 โอเค โอเค โอเคโอเคทีนี้ทีนี้สรุปก็คือที่มาของสิบล้านไร่ประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันทวงคืน ส่วนที่รอการจัดสรรยังไม่ได้จัดสรรและส่วนที่สามเกษตรกรเจ้าของสปก.ประสงค์ที่จะเข้าโครงการแปลงเป็นโฉนดจะเป็นสามส่วนคำถาม ในส่วนที่จะทวงคืนจากนายทุนเมื่อทวงทวงคืนมาได้แล้วเราก็ตั้งไว้เป็นกองกลางตอนที่จะจัดสรรออกไปแล้วแปลงให้มันให้มันเป็นโฉนดเราจะจัดสรรโฉนดที่แปลงเป็นโฉนดแล้วจัดสรรให้กับใครกลุ่มไหนหลักเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยเป็นอย่างไรครับยังจัดสรรเป็นโฉนดให้กับเกษตรกรเหมือนเดิมหรือไม่หรือหรืออย่างไรครับ
ครับ
ค่ะ กลุ่มไหนมีสิทธิ์บ้างคะ
ครับขอบขอบขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ครับ
คำว่ากองกองกองกลางของพี่ดนัยเมื่อกี้ก็คือธนาคารที่ดินนะครับอย่าลืมว่าในภาพใหญ่เรามีธนาคารของที่ดินในการเก็บตรงนี้ให้เป็นกองกลางนะครับ
ครับ ครับ
คนที่จะมารับให้เป็นโฉนดได้นะครับต้องเป็น คนที่มีอันที่หนึ่งเลยคือในทุนไม่ได้แน่นอนก็คือต้องล็อกไว้ที่ทรัพย์สินเนี่ยไม่เกิน สิบล้านบาทนะครับ
ครับ
คนที่จะมารับที่ดินเนี่ยต้องเป็นคนที่ ในอดีตถือสปก.ฉบับเนี่ยชื่อตรงกันกับคนที่ใช้ประโยชน์อยู่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นการขายทอดตลาดออกไปแล้ว
อืม อืม
ถ้าถ้าเกิดขายไปแล้วแล้วชื่อไม่ตรงปกเนี่ยก็มีกระบวนการให้นะครับในการพิสูจน์แต่ว่าก็ก็คือต้องรอเวลาไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ห้าห้าห้า
ถ้าเป็นคนที่ได้สปก.ที่ดินต่ำกว่าห้าสิบไร่ก็จะง่ายหน่อยก็จะเข้ากระบวนการได้หน่อยแต่ถ้าเกิดถือสปก.เกินห้าสิบล้านไร่ก็ต้องที่เกินห้าสิบล้านไร่ก็ต้องเข้ากองกลางที่ธนาคารที่ดิน
โอเค โอเค โอเค
อันที่สามก็คือคนที่ทำการเกษตรตรงปกกับวัตถุประสงค์เดิมของสปก.ก็จะเข้าอีกกระบวนการหนึ่งที่ง่ายหน่อย
โอเค
อืม
แต่ถ้าเป็นโรงงานไปแล้วถึงแม้ว่าจะชื่อตรงปกแต่ผิดวัตถุวัตถุประสงค์มันในนั้นก็ก็อาจจะเป็นหนึ่ง
ครับ โอเคโอเค
อันสำคัญที่สุดอันสุดท้ายครับพี่ดนัยครับก็คือถือถือครองที่ดินมาครบสิบปีเหมือนกฎหมายที่ดินทั่วไปครับ
ครับ ครับ ครับ
ครบสิบ
ประมาณนี้ครับพี่ครับ
ครับ ครับสรุปก็คือเมื่อทวงคืนจากนายทุนก็ไปกองไว้ที่ธนาคารที่ดินก่อนรอการจัดสรร
ครับ
ในส่วนที่ในส่วนที่เป็นสปก.แต่ยังไม่ได้จัดสรรให้กับใครก็ก็ก็รวมๆแล้วก็ไปฝากไว้ที่ธนาคารที่ดินก่อนรอการจัดสรร
ถูกครับ
คำถามก็คือ
ถูกต้องครับ
ใครจะมาขอรับการจัดสรรโฉนดที่แปลงจากสปก.จากธนาคารที่ดินได้บ้างหนึ่งต้องเป็นเกษตรกรสองมีสินทรัพย์ไม่เกินสิบไร่ใช่ไหมฮะ
สิบสิบล้านครับ
ไม่ละไม่เกินสิบล้านอืม
โทษโทษโทษมีสินทรัพย์ไม่ไม่เกินสิบล้านสิบล้านและอย่างที่สามก็คือว่าจะขอรับการจัดสรรในรูปของโฉนดจากธนาคารที่ดินได้ไม่เกินรายละครอบครัวละ
ไม่เกินสิบล้านตรวจสอบอืม ห้าสิบไร่ใช่ไหมคะ
ห้าสิบไร่ถูกถูกต้องนะ
ห้าสิบไร่ครับ ถูกต้องครับ ครับต้องขออภัยในรายละเอียดครับแต่ว่ามันมันสำคัญนะครับเพื่อที่จะคลายความกังวลใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้เขาเห็นภาพด้วยนะครับว่ามัน
ห้าสิบไร่อืม
ครับ
ต่างจากโฉนดทองคำของพลังประชารัฐยังไง
ครับ ครับ
อืม
ครับผม
ทีนี้คนที่ได้โฉนดซึ่งแปลงมาจากสปก.ไปแล้วเราบอกว่า เราบอกว่าห้าปีแรกขายไม่ได้นะถ้าอยากขายต้องมาขายธนาคารที่ดินเท่านั้นนะพ้นจากห้าปีแรกไปแล้วขายให้กับใครก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับก็ถือว่าเป็นโฉนดโฉนดตามปกติแล้วครับ
วิธีการของผม
แต่
ครับ
ครับแต่มันยังมีอีกอันนึงที่ผมผมเก็บไว้แล้วไม่ได้พูดในรายการวันนี้ก็คือว่ากระดุมเม็ดที่สองในการปลดหนี้เกษตรกรเนี่ยผมมีธนาคารต้นไม้ด้วย
ธนาคารต้นไม้
ธนาคารต้นไม้ก็คือครับใครมีใครมีที่ดินเนี่ยก็รับต้นไม้จากรัฐไปแล้วก็รัฐจะปอกจะจ่ายจะจ่ายค่าต้นไม้เปลี่ยนเป็นค่าเช่าพูดง่ายๆคือเปลี่ยนค่าค่าเช่าที่ดิน
ให้เป็นต้นไม้
เป็นการล้างหนี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากระจายที่ดินไปแต่เราไม่มีวิธีทำมาหากินให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม อืม
โอเค
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะขายแต่ตรงนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าผมมีนโยบายกระดุมเม็ดที่สองในการที่จะทำให้เขาลืมตาอ้าปากแล้วก็ลด
โอเค ห้า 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 ห้า
โอกาสที่เขาจะขายที่ดินปล่อยมือถ้าเขา
โอเค
อ๋อ อันนั้นคือ
อยู่ได้กินได้ผม
โอเค
ต่อยอด
เชื่อใจว่าเขา
โอเค
ต่อยอด
ครับอันนั้นมันคืออีกอีกล็อกหนึ่งเป็นการปอกหัวหอมรอบที่สองแต่ว่าผมยังไม่ได้พูดในคราวนี้แต่ว่า
โอเคโอเค
ในเรื่องการจัดการหนี้สินกระดุมเม็ดที่สองก็มีอยู่ครับ
ค่ะ
โอเค
ยอด อืม
คุณพิธาคุณพิธาถ้าเจอลูกเล่นแปลงซ้อนแปลง
อืม เออ
แปลงที่หนึ่งก็คือแปลงจากสปก.เป็นโฉนด แปลงที่สองก็คือแปลงจากเกษตรกรไปเป็นของนายทุนในห้าปีแรกห้ามขายใช่ไหมถ้าจะขายก็ก็ก็ต้องขายให้ธนาคารที่ดินใช่ไหม ถ้าผมเป็นคนถือครองโฉนดที่แปลงจากสปก.ผมทำสัญญาให้นายทุนเช่าได้ไหม เมื่อพ้นห้าปีแรกไปแล้วผมก็จะแปลงซ้อนแปลงผมก็จะแปลงจากสัญญาเช่าเป็นสัญญาขาย
เออ
เออแล้วมันแก้อะไรอ่ะ
ทำได้ไหมมันก็เป็นอยู่ในมือในทุน
ผมทำได้ไหมถ้าทำได้
สั้น
เหมือนกัน
แล้วมันแก้อะไร
ยาวขึ้นแค่มีระยะเวลายาวขึ้น
สั้น
อืม
ครับสั้นๆเลยคือห้าปีแรกเช่าไม่ได้นะครับห้าห้าปีหลังถึงจะเช่าได้
เช่าก็ไม่ได้เหรอฮะ
ใช่ครับ
อืมอืม
คือคือหลังจากนั้นห้าปีนั้นถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์จะทำจะทำอะไรก็ก็
โอเค
ทำได้จะขายนายทุนก็ได้
เป็นสิทธิ์ของของของใคร
โอเคจะขายในทุนก็ได้ใช่ไหม
ถูกไหม ขายนายทุนก็ได้ถูกไหมคะขายนายทุนได้
อืม โอเค
แต่แต่แต่ผมเชื่อนะครับแน่นอนว่าสิทธิ ในการค้าขายที่ดินเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานทำไมต้องให้คนรวยขายที่ดินได้อย่างเดียวแต่
โอเค
อย่างที่อย่างที่บอกเมื่อกี้พอคำพูดว่าขายนายทุนได้ใช่ไหมคะเนี่ยผมก็อยากจะต้องต้องชี้แจงให้ว่าผมเชื่อในในพี่น้องประชาชน
ครับ
ว่าถ้าเราทำให้เขาลืมตาอ้าปากไม่ได้ล็อกให้เขาอยู่ในการเกษตรอย่างเดียว
ครับ
ไม่ได้ไม่อนุญาตให้เขาเข้าธนาคารได้เข้าได้แต่ธกสถ้าผมกับคุณนายกับคุณอมรรัตน์เข้าตอนนี้ก็อาจจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินเราเข้าธกสไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราล็อกเขาไว้อย่างนี้เนี่ยแหละครับเขาจะเอาสปก.ไปให้กับนายทุนสี่ล้านไร่อย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วมันเกิดขึ้นมันมีเรื่อง
โอเค โอเค โอเค
อืม
นี้อยู่แล้ว
โอเค
ผมคิดว่าเรื่องแบบเรื่องอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องความน่าจะเป็นว่าอันไหนที่จะเป็นระบบนิเวศให้พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปากได้
ครับ ครับ
กับการที่จะทำให้มันอยู่แบบเดิมบล็อกไว้แบบเดิมและในที่สุดแล้วก็มีคนได้ผลประโยชน์สี่ล้านไร่อย่างที่เลขาสปกผมบอกอยู่ดีผมคิดว่าวิธีแบบก้าวไกลนี่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมแน่นอนการกระจายที่ดินมันก็มีความเสี่ยงทั้งหมดแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเราคิดหลายชั้นในเรื่องของรายละเอียดด้วย
โอเค
แล้วก็เรื่องของในภาพใหญ่เนี่ยมีธนาคารที่ดินมีภาษีที่ดินรวมแปลงในการลดความเหลื่อมล้ำเพราะที่ดินในประเทศไทยกระจุกตัวอยู่กับเอกชน
ครับ
เจ้าสัวเยอะเกินไปและกระจุกตัวอยู่กับรัฐบาลเยอะมากเกินไปอันนี้นี่เป็นสิ่งที่ต้องย้ำ
ครับ ครับ ครับ
คำถามต่อมาก็คือว่าถ้าจะกระจายออกจากรัฐบาลกลางสู่ท้องถิ่นสู่เอกชนสู่โฉนดชุมชนวิธีไหนที่ทำได้ดีที่สุดผมคิดว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นที่ดินกลาโหมเป็นที่ดินนสรของกระทรวงมหาดไทยเป็นที่ดินราชพัสดุของกระทรวงการคลังแล้วให้ประชาชนเช่าอันนี้เนี่ยมันทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไม่ได้ครับ
โอเค
คนที่สร้างความมั่งคั่งในประเทศไทยคือเอกชนรัฐมีหน้าที่เก็บภาษีและอำนวยความสะดวกไม่ได้มีหน้าที่สร้างความมั่งคั่งครับ
โอเค โอเค เกษตรกร ที่ได้รับจัดสรรโฉนดซึ่งแปลง จากสปก.สามารถจะนำโฉนดไปใช้ประโยชน์อะไรก็ได้โดยไม่มีข้อจำกัดใช่ไหมครับเช่นสร้างรีสอร์ทก็ได้ ตั้งโรงงานก็ได้หรือหรือหรือทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
หลังจากห้าปีเป็นต้นไปและเข้าห้าเงื่อนไขห้าเงื่อนไขอย่างที่ผมได้ชี้แจงไปเมื่อตอนต้นของรายการครับ
โอเค ในห้าปีแรกเขาจะเอาไปทำรีสอร์ทได้ไหมชาวบ้านเกษตรกรที่ได้รับโฉนดที่แปลงจากสปก.ทำได้ไหมฮะ
ขึ้นขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการเข้ากระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ครับ เอ่อเราจะเราจะมีกองทุนพิสูจน์สิทธิ์ในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดก็ต้องตรวจก่อนใช่ไหมครับเขาก็ต้องยื่นเรื่องว่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
ชื่อตรงปกหรือไม่ขนาดเท่าไหร่วัตถุประสงค์ที่ผ่านมาเป็นยังไงและที่สำคัญก็คือก็คือเราจะตรวจสอบในเรื่องของทรัพย์สินที่ที่ผ่านมาว่า
ครับ ครับ
อืม
เกิน
ครับ
เกินหรือไม่เกินสิบล้านใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้นี่ต้องต้องชี้แจงว่าโอ้พี่น้องประชาชนที่ที่ทำปศุสัตว์ก็ดีหรือทำทำพื้นที่ในที่นาที่ไร่เนี่ยบางทีก็
ครับ ครับ ครับ
ต้องค่อยๆค่อยๆดูครับว่าว่ามีมูลค่าทรัพย์สินเท่าไหร่ซึ่งก็คงจะใช้
โอ
อืม
เวลาสักระดับหนึ่งครับ
อ๋อต้องใช้เวลาในการตรวจสอบด้วยค่ะ
โอเคได้ได้ได้กราบขอบพระคุณมากครับคุณพิธาชัดเจนชัดเจนครบถ้วนขอบพระคุณครับ
ครับก็ขอบคุณคุณอมารัตน์แล้วก็คุณดนัยครับแล้วก็แฟนๆเจาะลึกทั่วไทยทุกท่านครับผมพิธาครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ถือว่ามาอธิบายในเรื่องของนโยบายนี้ มันก็มีรายละเอียดไส้ในที่มันผูกไว้อยู่เหมือนกันนะคะ